เออ นะ กลับเข้าบ้านเนี่ยนะ ยุคโควิด ก็ต้องล้างมือ เฮ้ยทำไมน้ำออกได้เนี่ย แม่ อ้าว นี่ ดูนี่ ระบบก๊อกน้ำนะนี่ นี่ ทำไว้นี่นะ ดัดแปลงเองได้นะ ไม่ต้องไปซื้อที่เป็นแบบใช้ระบบไฟฟ้าอะไรนี่ นะครับ นี่ อันนี้ก็เหมือนที่เวลากดโถปัสสาวะชายนะนี่ แล้วก็ต่อสายเข้ามา เข้ามา นี่ เข้ามาออกที่ก๊อกนี่นะ พอเรากดน้ำก็ไหลนี่ นะ นี่ใช้นะใช้มานานนะ แต่ก่อนนะทำไอติมไง อันนี้ก็ล้างมือก่อนที่ทำไอติมนะ ล้างมือนี่ ยุคนี้ต้องล้างมือบ่อยๆใช่ไหมครับนี่ ถ้าล้างมือ โอ้ ก็ไปหาเอาเองนะ ถ้าล้างมือที่ถูกต้องอ่ะ ยังไงนะครับ นี่นะ ล้างโชว์เฉยๆนะ อ่ะ อืม อืม เราจะได้ไม่ต้องเอามือปิดเปิดก๊อกนะ ก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าด้วย อ่า